นะคะสำหรับขนมถ้วยที่นำมาถวายนะคะ แล้วก็พี่รุตนะคะสำหรับขนมชั้นและขนมฟักทองค่ะ ขอบคุณพี่แหม่มค่ะที่นำเอาขนมชั้นลือชื่อเลยนะคะ เป็นขนมชั้นมะพร้าวน้ำหอม มาร่วมงานกับเราด้วยค่ะ แล้วก็พี่แอดนะคะนำขนมชั้นมาถวาย1ถาดค่ะ แล้วคุณเอี่ยมห้วยภูค่ะสำหรับขนม ถ้วยตัดนะคะเงาะกระป๋องขนมเปี๊ยะนะคะเฮียตีโชคชัยการไฟฟ้าค่ะสำหรับแกงตำลึงนะคะ อันนี้นี่เป็นเรื่องชื่อรือนามปีไหนไม่มีนี่มีการประท้วงกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ขอบคุณคุณตีจากโชคชัยการไฟฟ้าด้วยค่ะ
พูดอะไรได้ไหมครับ
อาจารย์อ้อยนะคะข้าวเหนียวหอมๆนะคะ ที่ทานกับน้ำกะทิเดี๋ยวทุกท่านอาจจะได้ทานหลังจากที่ได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ
นี่พี่อุดมนี่ ซูมคนสวยหน่อย
อภินันทนาการจากอาจารย์อ้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ปุ้ยค่ะสำหรับ เต้าหู้ทอดนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ทานเนี่ยเดินไปสั่งด้านหน้าบ้านเราได้เลยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณชอหอยทอดเฮดปะชื้อค่ะปะชื้อนำทอดมันกุ้งนะคะ ทอดมันกุ้งรสเด็ดอย่างดีนะคะ มาที่หน้าบ้านนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ทานค่ะ เช่นกันนะคะ เรียนเชิญไปที่หน้าบ้านนะคะ จะมีอาซ้อคนสวยนะคะยืนทอดอยู่นะคะ อ๋ออาจารย์อ้อยมาประท้วงนะคะว่าไม่ใช่แค่ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ที่หอมหวานยังมีวุ้นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะอาจารย์อ้อยค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะต่อกันที่ทอดมันกุ้งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ริมลองรสชาติอันแสนอร่อยเนี่ยด้านหน้าบ้านเราเลยนะคะ ทอดกันสดสดร้อนร้อนอร่อยขึ้นกลุ่นๆขึ้นมาจากเตาเลยค่ะ นะคะขอบคุณอีคิมนะคะสำหรับทุเรียนค่ะ แล้วก็เจ๊ปัดนะคะสำหรับทุเรียนเช่นกันค่ะ ขอบคุณคุณณรงค์อยู่เย็นนะคะ ที่นำเอาเต้าหู้นมสดนะคะ มาร่วมงานกับเราด้วย แล้วก็อันนี้ก็อร่อยไม่แพ้ใครเลยนะคะสำหรับกะหรี่ปั๊บของป้าอรดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณป้าอรดี ขอบคุณเฮีย บางขโมยเหรอคะกลุ่มบางขโมยเหรอคะสำหรับน้ำยาผัดหมี่แล้วก็ไก่ต้มนะคะ
วิดีโอวิดีโอเฮีย พูดอะไรหน่อยไหม พูดอะไรหน่อยไหม
อร่อยกันหรือเปล่าคะทุกท่านเราบางทีเราจะมีอาหารหนึ่งอย่าง
ไม่พูดละ
แต่ว่าหลายจานหน่อยเนี่ยก็คือมาจากสถานที่ต่างๆกันนะคะ เพราะเราได้รับอภินันทนาการจากแขกหลาย ๆ ท่านจากที่ต่างๆค่ะ ขอบคุณร้านโชคดีเฟอร์นิเจอร์นะคะสำหรับขาหมูนะคะที่ยังเป็นที่เรียกร้องกันจนถึงเดี๋ยวนี้แต่หมดไปแล้วค่ะ อร่อยมากนะคะ พิธีกรก็ยังไม่ได้ทานเหมือนกันค่ะ ค่ะอันนี้มาหมาดๆเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการทานน้ำหวานนะคะ สามารถบอกได้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะ ขอบคุณน้ำหวานตากบนะคะ ที่นำน้ำหวานรสสละ มาให้ในงานนี้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะโอ้โห ผู้มีอภินันทนาการของเราเนี่ยยาวกันเป็นหน้ากระดาษนี่เพิ่งจะครึ่งเดียวเองนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณเจ๊ติ๋มค่ะสำหรับซี่โครงหมูทอดนะคะ อันนี้นี่ก็เห็นแย่งกันตุ๊บตับตุ๊บตับหลายคนแล้วนะคะ อันนี้ก็อร่อยมากค่ะ ขอบคุณคุณวิโรจน์นะคะพี่ใจแล้วก็กลุ่มนะคะสำหรับขนมหวานแล้วก็แปะก๊วยนะคะ
อร่อยจนออกไม่ทัน
เดี๋ยวทุกท่านคงจะได้ทานกันนะคะ ขอบคุณพี่ปุ้ยพลาสติกค่ะวันนี้พี่ปุ้ยนำหมูหัน
เพื่อนบอกต้องรีบมาปีที่แล้วไม่ทัน ปีแล้วมาช้า
นะคะ หมูหันเจ้าเด็ดในนครปฐมเลยนะคะ เอามาร่วมงานกับเราด้วย ใครยังไม่ได้ทาน สามารถ request ได้นะคะ จากเจ้าหน้าที่เราค่ะ ขอบคุณร้านแสนปฐมค่ะสำหรับขนมปังและ ขนมต่างๆจากสีฟ้าเบเกอรี่ค่ะ ขอบคุณเฮียบ้วยนะคะสำหรับเป็ดย่างค่ะ อันนี้ก็น่าทานมากนะคะ ขอบคุณร้านแอร์นะคะสำหรับซาลาเปาค่ะ ขอบคุณคุณสมชายเจ็กโฮ ห้วยจันนะคะ สำหรับหมูหันเช่นกันนะคะ ขอบคุณช่างใหญ่ค่ะสำหรับปลาส้มทอดอันนี้ก็รสเด็ดทุกปีเหมือนกันนะคะ ค่ะขอบคุณอุดมจักรยานค่ะสำหรับขนมเอแคร์ค่ะ คุณสมพรทับหลวงนะคะ
ครับ
ขนมกะละแมนะคะอันนี้พี่พรเราเองนะคะ เอากะละแมเด็ดๆมาร่วมงานด้วย ขอบคุณคุณฉันทนาค่ะ สำหรับสังขยานะคะ ที่เอาไว้ทานกับข้าวเหนียวหอมๆของอาจารย์ต้อยนะคะ
ยิ้มหน่อยพี่
แล้วก็ขอบคุณเฮียมนตรีค่ะเฮียมนตรีนี่ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าให้มาทุกปีและให้มาเป็นแบบลังๆเลยนะคะสำหรับกุนเชียงหมูแผ่นนะคะ แล้วก็ขนมหวานด้วยนะคะ ขอบคุณเฮียมนตรีมากๆค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังตกชื่อไปนะคะมาแจ้งได้นะคะ หรือ ไม่กล้าออกมาแจ้งนี้ก็ถือโอกาสขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับน้ำใจอันดีงามของทุกท่านนะคะ
กินให้หมดนะครับไม่หมดห้ามกลับ ไม่หมดห้ามกลับกินให้หมด
แค่มาร่วมงานจริงๆทางเจ้าภาพก็ดีใจมากแล้วค่ะ แต่ว่ามีของติดไม้ติดมือมาด้วยนี่อันนี้ไม่รู้จะดีใจกว่ากี่เท่าต่อกี่เท่าเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณจากใจของเจ้าภาพนะคะ ในฐานะของตัวแทนหม่าม้าป๊าป๊านะคะ คุณชมพูนุชคุณธวัชชัยเอกธุระประคัลภ์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะ
โอ้อันนี้น่าทาน เรียบร้อยครับ ขอรอยยิ้มหน่อยครับ ขอบคุณโอ้โหอย่างนี้แจ๋วเลยรูปนี้ เต้าหู้ทอด แสดงว่า
อ๋อลุงพลสงสัยเพราะว่าเมื่อ2 วันก่อนก็เจอ
ขนมจีนอันนี้อร่อย
ขนมจีนอร่อยฮะขนมจีนพระราม3
ครับ อ๋อ นี่ของอร่อยมาทุกทิศเลยนะเฮีย
ใครจะได้วัตถุมงคลกลับไปด้วยเนี่ยอันนี้ต้องอาศัยดวงส่วนตัวนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทำสลากแป๊บนึงค่ะแล้วเดี๋ยวจะให้ทำโต๊ะนะคะสลักจากทุกท่านค่ะ สำหรับท่านที่ ก่อนหน้านี้มีแจก วัตถุมงคลของอาจารย์เทียบวัดพระรามนะคะใครที่ยังไม่ได้ก็
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโป อภิเสกเกสัพพพุทธานังอาคาปังโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาทาตังสุโหติตัง
ข้างในหน่อยเดียวที่ว่ามันไม่มีป้าย
เราก็ทำลูกศรนี่
แล้ว
สมอง
<laughs>
อันนี้สอง ขณะนี้พระเดชพระคุณเจ้าก็ได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ ให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ที่กำลังอยู่ด้านที่เป็น เดี๋ยวรถเกรียงนะที่จะไปส่งพระนะเกรียงนั่นได้เลยนะครับ